คลิป random สั้นๆวันนี้นะคะ หัวข้อก็คือสุดท้ายแล้วนะคะ คนที่คุณนึกถึงน่ะเขาจะกลับมาหาคุณไหมนะคะ สุดท้ายแล้วคนที่คุณนึกถึงนะเขาจะกลับมาหาคุณไหมนะคะ ได้ไพ่ใบแรกคือได้ไพ่เด็กถือดาบนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณไหมสุดท้ายแล้ว The Devil นะคะ อัศวินดาบนะ สุดท้ายแล้วเขาจะกลับมาหาคุณไหม Strength นะคะ10ไม้นะใต้สำรับเป็น Hangman ค่ะ The Devil คืออะไร หมอคิดว่ากลับมานะคะ7ไม้7ไม้คือ9เหรียญนะคะ คือเขาจะมีการ คือเหมือนเขาหยุดคิดเพื่อตัดสินใจอะค่ะ แล้วเขาก็รู้ว่าเขาอะไม่สามารถที่จะขาดคุณไปได้นะคะ ไม่สามารถที่จะตัดขาดได้เลยมี The Devil ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามอดทน กับตัวเองกับความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่เขาก็ยังเห็นว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับเขามากๆนะคะ สวยดูดีมีเสน่ห์ไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามนะคะ เขายังเห็นว่าคุณดูดีมีเสน่ห์ต่อใจเขา แล้วเขาก็รู้สึกมั่นคง แล้วก็ยังอยากพูดคุย อยากติดต่อ อยากไปหานะคะ ยังรู้สึกผูกพันมากๆกับคุณนะคะ รู้สึกผูกพัน แล้วก็นึกถึงเรื่องราวในอดีตคุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ เชื้อชาติอายุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รูปร่างสีผิวนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขารู้สึกว่ามันเหนื่อยอะ ที่ต้องแบกความรู้สึกหรือต้องพยายามในความสัมพันธ์ค่อนข้างมากนะคะ10ไม้ ความสัมพันธ์คุณกับเขามันก็เลยอาจจะหยุดนิ่งกันไปนะคะ แต่ความหยุดนิ่งของเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกอึดอัดแล้วก็เป็นทุกข์ค่อนข้างมาก คือเหมือนอยากไปต่อแต่เหมือนมีอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาหยุดตัวเองไว้อะค่ะ นะคะ และสุดท้ายเนี่ยเขาจะกลับมาหาคุณไหม เขาจะกลับมาไหม หมอว่ากลับนะ มีอัศวินดาบ 9ไม้นะคะ เขาจะกลับมาหาคุณไหม 8เหรียญนะคะ เขาอาจจะติดในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ สิ่งที่เขาจะต้องทำ ปัญหาที่เขาต้องจัดการในชีวิตของเขา การแก้ไขปัญหาในชีวิตของเขาต่างๆ อาจจะทำงานเยอะทำงานหนักในช่วงนี้ แต่เขาจะกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ 1ไม้มานะคะ จะกลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่นะคะ ราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่มีพลังงานในคลิปนี้นะคะ ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ ธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ เลข3เลข10ได้13 1เลข1เลข0อะไรอย่างเงี้ยได้ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคนในคลิปนี้นะคะ ตรงหรือเปล่า คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์บอกหมอได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ